มุมนี้สวยมากไ่รูปให้หน่อยสิแต่งตัวแบบนี้ไม่แก้ผ้าเลยละหนูว่าไงนะคะป้าเปล่าเราแค่ถามดูบางอย่างถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครว่าป้าโอ้ยเอาเถอดจ้าคนณเขามองมาคงคิดว่าหนูขายเล่นแต่งตัววับแวมให้ดูฟรีดูง่ายอยากจะอ่อยผู้ชายซะจนดูไร้ค่าป้ารู้ เนี้ยแหละที่ทําให้ผู้หญิงดูไรค่าผู้หญิงต้องเรียบร้อยผู้หญิงต้องมีจิตนะถึงจะดูมีค่าออยากจะอาจเปลี่ยนคุณค่าของผู้หญิงอยู่ที่ความมั่นใจอยากจะใส่อะไรก็ควรได้ใส่ไม่ใช่หรอกอมีความสุขกับตัวเองไม่ได้ทาเพื่อเพจทอมองเป็นแฟชั่นเนะอย่าไปคิดต่ําต่มนี่แกกิริยาสอดถึงสกุล โประยุทำมตัวแบบสตุ่นต้อใอยใส่ผ้าถุงน,นุ่งยาวถึงตาตุม่มแต่ปากพลอยไม่หยุดก็ไม่ช่วยเออได้เด็กสมัยอดีดป่วยมากก็หุบปาก<ฮ>มารยาทรู้จักไหม